สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาถ่าย vlog แก้ คือต้องบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้ส่ง vlog อาทิตย์ที่ห้าแล้วก็อาทิตย์ที่แปดอาจารย์ให้ส่งอีกเพราะฉะนั้นจะเป็น vlog อี พี พิเศษส่งแก้จ้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงขายเกย์เกมมือสองนะคะราคาเต็มจากหนึ่งล้านบาทตอนนี้เหลือ สองแสนแปด ค่ะเปิดใจแล้วนะคะจุบได้ไหม ติด skinship ไหม
ติด
มากไหม
สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าวตายแล้วไขพลาดนะคะ
อยู่งี้ เดินไปเรียนก็ต้องอยู่งี้
ลูกค้ากด ซี เอฟ นะคะใครไม่ ซี เอฟ พลาดนะคะเนี่ยเกย์พรีเมียม
จะไปเรียนก็ต้องไปเรียนด้วยกัน
เกย์พรีเมียม มันมีแพ็กเกจนะเกย์ silver
มีโปรโมชั่นด้วยครับ
ยังไง
สองแถมหนึ่ง สองวันแถมหนึ่ง
หมู่ อ๋อ เช่าเกย์เหรอ แต่นี่ขายขาดนะ
ขายขาดก็ได้ครับ ขายขาดก็จะลดลงโปรพิเศษ
นี่ใส่สร้อยคอมาเหมือนปลอกคอหมาเลย ผมขึ้นแล้ว จะได้เรียนไหม นักศึกษา วันนี้ไม่ได้ได้เรียนนะคะยกคลาสค่ะ
ไม่ได้เซ็ตนะครับ มันตั้งเอง
สีผมเริ่มชัดแล้วอะ
ยก
เริ่มมาอีกแล้วอีกอุ้ยนี่อย่างวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งฉันมี item
こんなこといいな、できたらいいな、
เหมือนนกปกเลย
あんな夢こんな夢いっぱい。
อุ้ย
ติ่มเลย
นี่อยากรู้ว่าตัวเองจะจริงปะ นี่เนี่ย
ติ่มเลยอ่ะ
ถ้าได้ ตอนนี้เราก็อยู่ตึกคอมแล้วทุกคนแล้วก็ เรามารอเรียนตอนห้าโมงเย็น ไม่มีที่ไปก็เลยต้องมารอที่นี่ มานอนเอาแรงก่อนพร้อมเรียนจ้ะ นอนเวอร์คือต้องบอกว่าเมื่อคืนอะ ฉันเล่นโทรศัพท์มาราธอนมากจนถึงตีสาม ถึงตีสามเพราะว่าเรียนบ่ายไงเชิดเชิด แต่ข้อเสียคือเพลียมากตอนเนี้ยอยากนอน ง่วงมาก ขออนุญาตนอนก่อนนะจ๊ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมขณะตอนนี้ดิฉันก็ มาดูหมอลำนะทุกคนก็ คือมีแต่ขี้ตมอ่ะคืออยากให้เห็นมากเลยว่ามีแต่ขี้ตมแล้วก็น้ำขี้สีจะเป็นอย่างดอกสูมันจะไปหอนหมอลำบะบุกูยานกูยานหลดหล่มหัวฝาดผื่นอยู่มันมือละเฮย เออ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  ค่ะแล้วเราก็จะไปเจอกันตอนที่ เราเข้าถึงหมอลำเลยนะคะเพราะตอนนี้ฉันขับรถอยู่ซึ่งอันตรายสุดๆเจอกันจ้า ตอนนี้เราก็จะเข้างานแล้วนะคะทุกคนแจ๊จืดแห้งสู จะเป็นแจ๊จะเป็นสืบ กูซีมืนบ้าง นี่ได้ยินเสียงเพลงยัง อยู่ตรงนี้ โอ้ยเลิศ พี่พีเป็นไง
คือเหยียบเต็มตีนไม่ได้เดี๋ยวมันเลอะรองเท้า
แล้วใส่ถุงเท้ามาไงประเด็น
อ่ะเข้าตื่นแล้ว
ดีเศร้าจืดแหง
ตลกเกินอุรดาเกินแม่
นี่เลิศ ไปเจอกันอยู่หน้าห้างนะจ๊ะอุ้ยหนาหาพนักภาษาไทยขางสูงว้า
สนุกมาก How do you feel? Yes, yes, yes.
I today I feel so expensive.
So you feel? ราชินีราชินี
ไพ่ห้องวะ หนาเวทีห้องหรือเสียงมึง เสียงกู อ๋อ ไม่อยาก
สูตรพระราชินี ทำสิ้นเวอร์ สำหรับวันนี้นะคะ vlog ของน้องน้องอะไรนะ
น้องนินจา
vlog น้องนินจานะคะก็ขอพักก่อนนะคะเพราะว่าไปดื่มแอลกอฮอล์ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยว เดี๋ยว เจอกันต้ยลานะคะเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เวลา ไม่มีนาฬิกานะคะตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวขอดื่มแอลกอฮอล์ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันเต้ยลานะคะ
บ๊ายบาย เก่งมาก ท้องฟ้าสวยมาก คือฉันอะไม่เคยอยู่หมอลำถึงขนาดนี้มันเลยอะแบบ ปกติฉันก็จะกลับประมาณตีหนึ่งตีสองนะเพราะมันจะติดช่วงเรียนตลอด คือเพิ่งตื่นแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาหมอ กำลังไปหาหมอจ้าเพราะว่าไม่ไหวแล้ว ไข้ขึ้นไม่ไหวแล้วไปหาหมอดีกว่า โอเคจะไปหาหมอกันนะ มาแวะตัดผมจ้าเราได้ยาแล้ว ค่อยไปรีวิวอยู่ห้อง
บวีช่องตึกแดงนะคะตัดต่อใส่เข้าไปทุก
ตอนนี้เราก็มาถึงตึกคอมนะจ๊ะ มานั่งบีบงาน แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าอีเจนเอาแต่เล่น แต่ว่านินจาตั้งใจทำงานอยู่คนเดียว
กูเหรอ กูเหรออีสัตว์เป็นกูเหรอโหไอ้ที่
นินจาตั้งใจทำงานอยู่คนเดียว นินจาตั้งใจทำงานอยู่คนเดียว อีเจนแม่งติดเล่น จะไปแต่ร้านหมูกระทะ
กูเหรอ กู
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องค่ะ
กูจะจบแก้มมึง กูคิดว่ากู
ตอนนี้เราก็ มาอยู่ร้านโจ๊กนะคะ เพราะว่าเราเป็นไข้เราก็จะมากินโจ๊กกัน
ยังไม่ได้ถ่าย
รอโจ๊กก่อน
เมมเต็ม
เฮ้ยไม่แบบเพลงนี้กูสาลืม
ถ้ามึงแบบเป็นสกอยมึงก็ร้องแต่เพลงนี้แหละ
อ่า เวอร์
มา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 
คือว่า ตอนนั้นน่ะแมนนี่เป็นคนนำเข้าเลยนะ
ถูก
กูอะเคยเห็นแค่ One Love ตอนแบบผ่านๆใน TikTok แต่ก็ไม่เคยจะจอดดูหรอกแบบเลื่อนผ่าน แต่ว่าแมนนี่เป็นคนทำให้ One Love แม่งมาอยู่ในห้องแล้วคนก็ร้อง One Love กูด้วย ทาดา คือต้องบอกว่าฉันน่ะไม่มีสมาธิมากเลยตอนเนี้ย คือจะทำงาน วิชาทักษะดิจิทัลเพื่อที่จะ ส่ง เพราะว่า อาจารย์ทักษะดิจิทัลบอกว่าให้ อัดคลิปรีวิวสาขาตัวเองส่ง แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีสมาธิเลย ฉันจึงต้อง ทำยังไง ลอยลูกปัด นี่ นี่คือวิธีการควบคุมสมาธิของดิฉันนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเออดิฉันเป็นคนสมาธิทรงสมาธิสั้นล่ะบ่แม่นเด้อสู่ กูก็มีวิธีแบบว่า ทำให้ตัวเองเลิกสมาธิทรงสมาธิสั้นอยู่เด้ออย่ามาหา อย่ามาหาใส่ร้ายป้ายเสื้อนั่นลืมครีม เห็นบอสมาธิสั้นอีหลี นี่ก็จะเป็นครีม คือฉันทำมานานมากดูสิ ครีมฉันจนแบบขึ้นสนิม อันนี้อันใหม่ก็ขึ้นสนิมแหละ เต็มเลยอ่ะ อุ้ย อุบาทมาก โอเคเรามาเริ่มกันเลย ลูกปัดเราก็จะใช้ลูกปัดเดิมนะ ลูกปัดที่แบบว่า ซื้อไว้แต่ปูแต่ปูตั้งแต่อยากทำร้านค่ะ ตั้งแต่อยากทำร้านนู่นแหละ นี่ เทลงไป ก็จะได้ประมาณนี้ ทำไมฉันกลัวหกจัง เอ้ย กลัวหกจังเลยอ่ะ ได้ประมาณนี้จ้า ก็วันนี้ เราจะมา ลอยลูกปัด แบบว่าเป็นสร้อย ปกติฉันจะทำเป็นสร้อยข้อมือเนาะ แต่จะทำเป็นสร้อยคอ เพราะว่าสร้อยคอเราไม่มีแหละ เราแบบว่า ให้คนนั้นคนนี้ไปเยอะแล้วเนี่ย น้องดาว มีน้องดาวด้วย ก็เลยเอาน้องว่าว่าจะเอาน้องดาวอะมาแบบ เออทำสร้อยดีกว่า ทำกันเลยจ้ะ โอ๊ย ฉันก็เป็นหวัด คือช่วงนี้ฉันป่วยบ่อยมาก ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าน้องนี่จะเป็นใครละจ้า เป็นใครไปก่อนพูดก็เลยจ้า งงปะล่ะ ฉันงงเด้ อุ้ยตกลงมาแล้ว คือน้องคนเนี้ย เป็นตัวที่จะหนีบไอ้เส้นนี้กับไอ้ข้อนี้ไว้ ซึ่ง ตอนนั้นฉันสั่งมาอันเล็กมาก คือสั่งมาอันเล็กเวอร์ งง สั่งมาอันเล็กเกินไปปะ
สงสัยว่าจะขึ้นคานอยู่มันนานยังไม่มีใคร หากว่าเธอสนใจเอาเบอร์ฉันไปเลยแล้วกันนะ ไว้คุยกันยามเหงา มีเรื่องเมาทั้งคืนทั้งวัน ว่าไงโอเคแล้วกันก็เพราะว่าฉันนั้นยังโสด อยากมีคนคอยดูแลเฝ้าคอย take care และเอาใจใส่อยากมีคนพาเดินห้างเที่ยวบางไรบางก็คงสุขใจ มีไม้สักคนยังโสดจะสดไม่สดแล้วก็ไม่เป็นไรนะข้อแค่จะสดเหมือนฉันเดี๋ยวมารักกัน เลยโอเคไหม こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。